ศิลปินนักร้องคนนี้คือใคร ทำไมผู้บริหารถึงได้ออกมาโพสต์มาแชร์ถึงศิลปินคนนี้ เพราะว่าอะไรพี่น้องคะ เป็นที่น่าจับตามองอย่างมากเลยสำหรับศิลปินคนนี้
ค่ะ
คือเหมือนกับว่าเป็นม้ามืดของวงการหมอลำค่ะพี่น้องคะ เพราะพี่น้องไม่คิดว่าจะมีแม่ฮักเปย์แบบหืมเปย์หนักมากเงินสด
เงินสดเงินเอ่อ หนักมากจน
เกือบล้าน
อา
เกือบล้าน
จน ล่าสุดเนาะ
อืม
บอสบอย
อืม
ศิริชัย
อืม
จนได้ออกมาแชร์ได้พูดถึงคนคนนี้ คนคนนี้เป็นใคร ทำไมสำคัญมากมายขนาดนั้น บอสบอยจนอดใจไม่ไหวเลยค่ะพี่น้อง
อืม
อะ
อืม
มื้อนี้เราสิมาอัปเดตข่าวสารผลงานของ อ่า บอยศิริชัย หมอลำใจเกินร้อยกันดีกว่า เมื่อคืนนี้ได้ข่าวว่า
อืม
จนได้ขยายสังกะสีเบิ่งติล่ะ
อืม
ปังคักปังแน่หมอลำใจเกินร้อยปีนี่ เออทำถึงทำสุดยอดจริงๆ
อืม
เมื่อคืนนี้บอสบอยไปแสดงที่ร้อยเอ็ดค่ะพี่น้องกำลังใจจากพี่น้องเสลภูมิร้อยเอ็ดค่ำคืนนี้
อืม อืม อืม
นั่งชมหมอลำแบบหนาวๆ เมื่อคืนก็หนาวกันคักว่าซั่น
อา
สิบหก องศา
โอ
เออ
้
จนแฟนคลับเข้าไปบักหลาย แต่ว่าก็อบอุ่นเด้หนาวจั่งใดก็อบอุ่น
อืม
เพราะว่าจนได้สั่งเจ้าภาพขยายสังกะสีแล้วครับ
อื้อฮือสังกะสีแตกพี่น้องขา
เพิ่นว่าพี่น้อง ป๊าดใช
หมอลำใจเกินร้อย
่ ใช่ ร้านแตกวิกแตกพู้นแหละ คนนับหมื่นน่ะ ดู
อื้อฮือ
หลายแรงพี่น้องนี่ๆๆๆ เข้าไปเบิ่งที่เพจบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยเนาะ เพิ่นได้ลงเบิ่งติล่ะพี่น้อง
อืม เพิ่นจะอัปเดตคิวงาน
แม่น คนหลายหลายจนได้ขยายสังกะสีว่าซั้นโพดโพบักโมบักแตง
อื้อฮื อ
อ
อื
ุ้
ม
ย คนซะมาเบิ่งหลายแท้ แล้วก็มีทะเลดาวด้วยเนาะ
อืม
นี่ๆๆๆ
อืมจากเอฟ
ในรูปนี้ เออจาก
ซีอืม
เอฟ ซี นี่ในรูปนี้ แล้วบอสบอยก็ออกมากราบขอบพระคุณในเมื่อเช้านี้มาส่งผลงาน
อืม
มาส่งงานแฟนคลับ
อืม
บอกว่ากราบขอบพระคุณพี่น้องชาวตำบลกลางอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด อื้อฮือ
พี่น้อง แฟนเพลงจากทุกๆสถานที่ที่มาให้กำลังใจ ชมการแสดงของลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยในค่ำคืนนี้
อืม
กราบขอบพระคุณท่านเจ้าอาวาสวัดศรีทองนพคุณพร้อมคณะ
อืม อืม
ท่านเจ้าภาพผู้ใจบุญพร้อมคณะกรรมการการจัดงานทุกท่านที่เมตตาลูกหลานชาวใจเกินร้อยมาทำการแสดงในโอกาสนี้ครับ
อืม อืม อืม
หากผิดพลาด
อืม
อ่า สิ่งใดกราบขออภัยไว้ด้วยครับนี่แล้วแอกชันเมื่อคืนนี้ก็แบบหล่อเลยได้
อืม อืม อื
อืมหัวหน้าวง
ม ชุดสีเหลือง
แม่น อย่างหล่อเลย
สำหรับคืนนี้ล่ะอ่า
อืม
สาวกุ๊ก
สำหรับคืนนี้บ่ อ่า เดี๋ยวจะอัปเดตคิวงาน
เพิ่นเล่นอยู่ไสอัปเดตให้ เอฟ ซี แฟนคลับทางด้านใจเกินร้อยแหน่
ค่ะ วันนี้งานวันที่ ห้า กุมภา
อืม
ทีมงานหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัย แสดงอยู่ที่
อืม
งานบุญกุ้มข้าวใหญ่
อือฮึ
วัดสว่างโพธิ์ทองวราราม บ้านทุ่งจังหัน
อืม
อำเภอโนนสุวรรณ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะพี่น้อง
อืม ผู้ใดอยู่ใกล้นะคะก็สามารถนะคะไปชมหน้าเวทีได้
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นมีกลุ่มปิดนำบ่
อ่า ก็ยังไม่เห็นนะ อยู่ในคิวงานหมอลำ
อืม
อ่า ก็ไม่ได้ขึ้นว่ามีกลุ่มปิดอะไรนะ
อื ม อา
อ่าเขา
น่าจะมีเฉพาะหน้าเวทีค่ะพี่น้องขา
ค่ะ
เออ
เขาก็ไม่ได้แจ้งนะว่ามี ถ้ามีเขาก็จะแจ้งว่าอะไรมีโชว์พิเศษอะไรหรือเปล่า
อืม อืม อาแสดงว่าก็
อ่าเราก็ไม่มั่นใจเหมือนกันค่ะพี่น้อง
จะมีโชว์หน้าเวทีแหละหลัก ๆตอนนี้เนาะ
ค่ะ
แต่ถ้ายังไงเผื่อมีกลุ่มปิดนะคะ
ใช่
แล้วก็ไปอัปเดตคิวงานที่นะคะ คุณบอยศิริชัยได้
ค่ะ
เผื่อ เอฟ ซี ทางบ้านเนาะ
ค่ะ
อยากจะชมนะคะ การแสดงของค่ำคืนในวันนั้น อืมก็เข้าไปเบิ่งอีกเทื่อ
ค่ะ ค่ะ
ว่าเพิ่นมีกลุ่มปิดบ่
ค่ะ
ที่นี่พี่น้องขา ศิลปินที่เราพูดถึงต้นคลิปเมื่อกี้เป็นใครมาจากไหน
ค่ะ
ทำไมฮือฮาหนักมาก
ค่ะ
นั่นก็คือพี่น้องคะ น้องกาฟิล
น้องกาฟิล ค่ะ
เออ พี่น้องขา อะ
นี่ค่ะ ทำได้ทุกอย่างจริง
สำหรับโพสต์นี้
ๆจนบอสบอยออกมาโพสต์ออกมาแชร์
อืม อืม
ทนบ่ได้อีหลีว่าพระเอกน้อยคนนี้เก่งอีหลีค่ะพี่น้อง
อืม
อ่ะ แดนเซอร์ตัวน้อยเป็นทั้งแดนเซอร์ เป็นทั้งพระเอกใจเกินร้อย เป็นแดนเซอร์ก็ได้ เป็นพระเอกก็ดี ฝากลูกชายคนนี้ในอ้อมใจด้วยนะครับนี่
อื ม
มื้อก่อนกะเฮ็ดความภาคภูมิใจให้พ่อเพิ่นได้มามอบ
ให้ก็พออืมขนลุก
เออ แฟนคลับได้มามอบ อ่า ซื้อรถป้ายแดง ซื้อเงินสดอีก
ใช่เกือบล้าน
เออ ได้มามอบ อ่า ให้พ่อบอยน่ะ ไปเจิมรถให้เนาะเออ
อืม เป็นสิริมงคล
ไปขึ้น เออ เพื่อเป็นสิริมงคล แล้วทีนี้พ่อบอยเพิ่นก็ได้ อ่า ได้คุยกับลูกแบบสอนลูกดีมาก แบบว่าไม่ให้ขอเขานะ
อืม
ไม่ให้อะไรแล้วแต่ เอฟ ซี เพิ่นสิใจดีให้อิหยังจั่งซี้นะ สอนลูกแบบดีแรง
อืม อืม
คือ อ่า น้องน่ะก็ยังเด็กอยู่เนาะ ก็ ก็ต้องได้การอบรมสั่งสอนที่เยอะมากจริง ๆ ก็นี่ บอสบอยเนี่ยคือเป็นผู้ที่แบบว่า
อืม
อ่า แฟนคลับเพิ่นก็เห็นมาตลอดเดะว่าเพิ่นเป็นผู้นำ
อืม
ผู้ให้ ผู้ที่แบบเป็นพ่อเป็นทุกอย่างเลย
อืม
เออ
อืม
นี่แหละจั่งว่าหมอลำใจเกินร้อยอยู่ถึง เก้า ปีแล้วก็ปังมีงานคิวงานล้น
ปีอืม อื
ในทุก ๆ ปีทุก
ม
ๆ วันเนาะพี่น้องเนาะ
จ้ะ อายุวัยเพียงแค่
อืม
สิบสี่ ปีเพียงเท่านั้น
ค่ะ
แต่มีแม่ยก มี เอฟ ซี แฟนคลับรัก แล้วให้การสนับสนุน ให้การตอบรับน้องดีเป็นอย่างมาก
ใช
เชื่อ่ว่านะคะ น้องเองเนี่ยก็มีผลงาน มีน้ำเสียงที่ค่อนข้างดีเลยแหละทีเดียว แล้วก็เป็นเด็กที่น่ารักนะคะ
อืม
เป็นลูกที่น่ารักให้กับพ่อบอยนะคะ
ค่ะ
ซอแอนมาโดยตลอด
ค่ะ
อายุแค่ สิบสี่ ปีเพียงเท่านั้นพี่น้องขา
อืมใช่ แต่มีแฟนคลับเปย์แบบเยอะขนาดนี้
อืม บอสบอย ใหญ่ศิริชัยยังได้พูดในคลิปเลยว่า
เออ
เป็นหมอลำมากี่ปีนะสาวกุ๊ก
ยี่สิบหก ปี ยังไม่เคยมีใครเป ของเงินสดขนาดนี้มีแต่เอ่อ
อืมไม่เคย
เพิ่นก็รวบรวมให้เป็นกำลังใจ แล้วก็ไปซื้อเอง เก็บเงินซื้อเองประมาณนี้แหม
อาใช่
แต่ว่าน้องกาฟิลโชคดีมากๆที่มีแฟนคลับรักแล้วก็เอ็นดูน้องขนาดนี้
ใช่ค่ะ
น้องก็เป็นคนดีเนาะ
อืม
เป็นคนดีเป็นคนน่ารักอีกคนหนึ่ง
อืม
เป็นคนเป็นศิลปินที่ถูกจับตามองมาก
อืม
ๆ ในขณะนี้เพราะว่าฮือ่
ใช
ฮาแรง
อืม พี่น้องคะ
ตั้งแต่เราเห็นศิลปินผู้ใดมาก็บ่ได้ปานนี้แหม
ปังมากเออ
บ่ได้เออ ศิลปินเด็กด้วย ยังเด็กอยู่ด้วย
ใช่ คือกระแสหมอลำเด็กตอนนี้
อืม
ก็คือหมอลำเด็กค่อนข้างมาแรงค่ะพี่น้องคะ
อืม
แต่ว่าพูดถึงแบบ อื้อฮือ ในระยะเวลาไม่นานพี่น้องคะ แล้วก็มีคนมา
ค่ะ
อื้อฮือ มอบ เรียกว่าเหมือนมาลัยเงินเนาะ เกือบล้านเลยแหละค่ะพี่น้องคะ
ใช่ ใช
ให้กับน้องกาฟิลเนี่ย
่
ก็คือว่า
ใช่
น้องเนี่ยก็สุดยอดเหมือนกัน อื้อฮือ
ค่ะ แล้วน้องก็ได้ อ่า โพสต์ในเฟซบุ๊กส่วนตัวน้องด้วยนะคะ นี่ ที่มีผู้ติดตาม ห้าหมื่น กว่าเนาะ มีเสื้อด้วยนะสาวไอ
อืม
นี่มาดู
อืม
วันสุดท้ายแล้ว ใครอยากใส่เสื้อไปเซลฟีหน้าฮ้านกับบักหล้าสั่งเลย สั่งเสื้อกาฟิล ภัทรพงษ์ นี่ก็คลิกลิงก์แล้วก็มันจะไปที่ อ่า ถ้าเข้าไปหน้าเพจน้องเนาะ แล้วมันก็จะมาที่เพจ
อืม ให้การสั่งเสื้ออืม
สั่งเสื้อเออเพจการสั่งเสื้อน้องกาฟิล
เพจน้องชื่ออะไร สาวกุ๊ก
เพจน้องจริง ๆ ของน้องนี่ก็คือ นี่ค่ะพี่น้อง กาฟิลหมอลำใจเกินร้อยนี่
อันนี้นะคะช่องนี้นะเผื่อว่าแบบใครอยากจะเข้ามาติดตามนะคะ
ที่มีผู้ติดตามห้าหมื่น ค่ะ
มา
ค่ะ
มาดูผลงานน้องกาฟิลก็สามารถติดตามน้องได้ช่องทางนี้
ค่ะ
มีผู้ติดตามกี่คนคะ
ค่ะ ห้าหมื่นหนึ่งพัน
อื้อฮือ
กว่าคน
อ
อาแล้วใครที่อยากใส่เสื้อน้องก็เข้าไปสั่งได้
ืม
แล้วก็เขาจะมีเพจสั่งเสื้อกาฟิลนี่ค่ะ จะมีเพจเพจนี้นะคะ
อืม อื้อฮือจนมีเพจสั่งเสื้อ
เออ
อื้อฮือ
ใช่ ใครที่อยากใส่เสื้อ แล้วก็ไปถ่ายเซลฟีกับน้องด้านหน้าเวทีนี่ เขาก็ส่วนมากเขาก็จะอัปเดตงานลง มีแต่น้องนี่แหละ เอออัปเดตน้องลง
อืม อะ มาอ่านทางด้านคอมเมนต์
เนี่ย เนี่ย
ของบอยศิริชัยนะคะ ที่ได้โพสต์ถึงน้องกาฟิลไว้ว่า
ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ เอฟซี
อืม
ทางด้านใจเกินร้อยเนี่ย คอมเมนต์กันยังไงบ้าง
ค่ะ
อืม
นี่ในโพสต์โพสต์นี้เนาะ ส่วนมากก็ยินดีดีใจแล้วก็
อืม
อ่า จับตา จับตามองเออ แล้วก็ชมว่าน้องกาฟิลหล่อ
อืม
แล้วก็เป็นสุดยอด
อืม
เป็นคนที่เก่งมากแล้ว
เก่งอืม
แฟนคลับก็หลงรักหัวใจนักสู้ตัวน้อยๆอา
อืม น้อง
หล่อเหมือนพ่อบอยด้วย
เก่ง น้องยิ้มแย
เก่งใช
้ม อื่ม
เห็นรอยยิ้มน้องเต็มที่กับงาน อา
อะ มีคนบอกว่ากาฟิลเก่งคือพ่อบอยด้วยเออ
เอ อ นี่แหละค่ะพี่น้อง ก็คือมีต้นแบบที่ดี มีหัวหน้าที่ดี มีพ่อผู้ให้
อืม
ยังไงก็ต้องเก่งเหมือนพ่อ ก็ต้อง เดินตามรอยคุณพ่อบอยอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ
อะ
อะ เราก็เป็นกำลังใจให้น้องกา การ์ฟิลด์
จ้ะ
อา
พ่อบอยศิริชัยนะคะ
อา กับพ่อบอยศิริชัย ขอให้งานเยอะ ๆ งานปัง ๆ เต็มล้นทั้งปีนี้แล้วก็ปีหน้านะคะ ให้มีแฟนคลับ
จ้ะ
อ่า รักหลงแห่ให้กำลังใจกันมากมายทั่วประเทศเลยนะคะค่ะ
อา และเราสองคนก็จะมาอัปเดตผลงานนะคะน้องการ์ฟิลด์แล้วก็หมอลำใจเกินร้อยที่นี่ที่ช่องมักหมอลำนิวและ
ค่ะ สาวกุ๊ก เขมราฐค่ะ
สำหรับมื้อนี้เราสองคนก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ